แค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ ยังไม่มีไหวพริบ แล้วจะไปทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ยังไง ใช่ไหม หาเสียงพูดเป็นนกแก้วนกขุนทองเขาเขียนอะไรพูดก็พูดไป ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคแต่มึงไม่เคยคิดว่าเฮ้ยไอ้ที่กูหาเสียงมันทำได้จริงเปล่าวะ แล้วเป็นไงตอนนี้เขาเอามาไล่ขยี้นี่ไงใช่ไหมชิบหายเลยตอนนี้ใช่ไหม ไอ้ ที่หาเสียงป้ายหาเสียงเก่าๆถูกขุดขึ้นมาแล้วว่า ดูดิมึงโม้ไว้เยอะใช่ไหมเติมเงินในกระเป๋า 20,000 ใครมีรายได้ไม่ถึง 20,000 จะเติมเงินให้ครบ 20,000 นะครับค่าแรง600ปริญญาตรี 25,000 เอาหนี้ออกจากชีวิตจะเอาสินค้าเกษตรไปขายต่างประเทศ เป็นไง เป็นไง ทำอะไรได้สักข้อไหม พรรคเราเคยทำสำเร็จไปแล้วใช่ ในอดีตเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วแต่ไม่ใช่มึง คนอื่นก็ทำแล้วโมโมใช่ไหม ฮะเราเคยทำได้แล้วเราทำมาแล้วเราจะทำอีก นั่นแน่ โอ้ยโมเฮ็ดมาเลย นะครับแล้วตอนนี้เป็นไงครับยังทำไม่สำเร็จสักข้อ เดี๋ยวเปิดดูเลย มีเรื่องอะไรบ้างวะที่แม่งโม้ไว้ Is there a rain in Southern California นโยบายดีๆใครก็พูดได้ แต่พรรคที่ทำได้และทำเป็นคือเพื่อไทยเย้ <laughs> วู้ นะครับ เพื่อไทยมา ยาเสพติดต้องหมดไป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 คืนชีวิตความปลอดภัยให้ประชาชนโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรพรรคเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคเย้ ต่อไป ยกระดับ30 บาท ยกระดับไปไหนวะจะดูนะ บัตรประชุมบัตรประชาชนไปเดียวรักษาได้ทั่วไทยจองคิวได้เร็วเร็วครับไปตั้งแต่ตี 4 5เที่ยงคืนกว่าจะรักษาบ่าย 3เร็วส้นตีนนี่นะครับนะ วัคซีนมะเร็งปากมดลูกฟรี นะครับซึมเศร้ารักษาใกล้บ้านอ้าวใครบ้างใครได้ฉีดมะเร็งรักษาปากมดลูกฟรีบ้างครับ ราคาไม่ใช่ถูกๆนะมึง ทำไมวัยรุ่นนะพอเริ่มมีประจำเดือนนี่เขาจะเริ่มไปฉีดมะเร็งป้องกันวัคซีนป้องกันมะเร็งนะครับ ตกลงมีลูกใครบ้างที่ได้ไปฉีดแล้วครับในราคาฟรี แต่ผมเชื่อว่าหลายคนกูจ่ายเองดีกว่า <laughs> รอมึงนะครับอาจจะเลยอายุนะครับ เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊ส ลดราคาทันทีกี่โมง <laughs> กี่โมง ลดราคาทันทีของมึงอ่ะลดเมื่อไหร่ ลดกี่สตังค์ นะครับเห็นไหม ครับต่อมา ราคาพืชผลในการเกษตรขึ้นยกแผง เพื่อไทยเคยทำได้และจะทำอีกเย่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 ถุย ทำหรือยัง ขี้โม้ชิบหายเลยโม้เหมือนใครวะ DNA ครับวะเนี่ย อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทุกหมู่บ้าน นะครับสร้างบล็อกเชนสัญชาติไทย <laughs> บล็อกเชนส้นตีนอะไรนะครับค้าขายออนไลน์สร้างรายได้ใหม่ให้ครอบครัว ขนาดกูเสียเงินเดือนหนึ่งเป็นพันเนี่ยกูยังได้อินเทอร์เน็ตติดติดขัดขัดอยู่เลยไอ้เหี้ยแล้วอินเทอร์เน็ตฟรีในหมู่บ้านมันจะเร็วได้ไงนะครับบล็อกเชนส้นตีนอะไรจนป่านนี้กูยังไม่เห็นเลยไหนระบบบล็อกเชนมึง นะค้าขายออนไลน์ตอนนี้ขายออนไลน์หลอกลวงเต็มประเทศ นะ จนประชาชนแม่งโดนหลอกลวงโกงออนไลน์เนี่ยมึงจะค้าขายออนไลน์ก็ต้มมันทั้งประเทศเหรอฮะ อีนี่พูดไปเรื่อย เร่งสร้างคนทำงานทักษะสูง สร้างงาน20 ล้านตำแหน่งส้นตีนโรงงานปิดไปกี่ล้านตำแหน่งแล้ว อะ รายได้ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทต่อปีเอาไหนแค่นี้มีรายได้เกิน 200,000 บาทต่อปีโชว์ยกมือให้หน่อยนะครับ อีนี่พูดไปเรื่อย <laughs> เห็นไหมโอ้ยหน้าด้าน ค่าแรงขั้นต่ำ600 บาทปริญญาตรี 25,000 ภายในปี 70 ตอนนี้ 68 แล้วนะพี่400ยังไม่ได้เลย อีนี่ก็พูดไปเรื่อย ทุเรศ อายมั้งถามจริงมึงเคยอายไหมวะ ขนาดคนล้อกูสอบตกกูยังอายเลย <laughs> ฮะสอบล้อกูสอบตกกูยังอายเลย อันนี้สอบได้แล้วทำไม่ได้เนี่ยน่าอายกว่าอีก น่าสอบตกกระจกมันไปก็ประชาชนก็ไม่เลือกใช่ไหม เป็นไง เอาทำไมคนน้อยยังไปนอนดีกว่าโอเค วันนี้ผมต้องขอตัวนะเพราะว่า เดี๋ยวต้องจัดกระเป๋า พรุ่งนี้เช้าต้องเดินทางนะครับ